ความงอมความแก่ก็มาถึงครับโอ้โห
มึง เหมือนทุกคนจริงๆมึงนี่เนาะ
โอ้
โอ๊ย ไม่ได้กินแล้วน้ำกู โอ้ จะได้กินกี่โมงเนี่ยโอ้
เก็บอันโน้นไอ้นี่หล่นเก็บไอ้นี่ไอ้นั่นหล่นโอ้
สั่งใหม่ดีไหมคะคุณพี่ คงไม่ได้กินหรอกวันนี้เอา เออ แค่นั้นแหละ
ไอ้เติ้ล
ครับ
เอาน้ำไปเสิร์ฟน้อยหนาสิ
ได้ครับคุณชาย
อ่ะไม่เห็นได้บอกว่าหิวเลย
เร็ว
อะไรกันอีกแล้วเนี่ย โอ้โห กระชอกมาตั้งแต่หน้าบ้านถึงกูจะขนาดไหน
ระวังลื่น
โอ้ยโทษทีครับขาไม่แข็งแรง
สงสาร
เกิดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
คนนี้ไปยังไงไปไหนมา
ใครตีกันครับ
อ้าวปีคุณน้อยมาสิมันไล่ฆ่าแดงกูมาเนี่ย
ฮะ
หมดแต่นั่งเคี้ยวเหงือกตัวเองแล้ว
ไปทำเขาทำไมอะลูก
เฮ้ย อันนี้
เอาน้ำให้คุณพระ
คุณพระกินบ้างนะครับ
คุณพี่หิวน้ำ
ไม่ต้องหนีครับคุณพระ
กูไม่กิน
นะ ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้จะลงโทษ บุญน้อย
ครับ
มึงไปเอาหวายมา ไป
อะไรนะครับ
เอาไม้หวายมา
อะไรหายครับ
ไม้หวายอ่ะ
อ๋อ เอาปลานี้ได้ไม่จะไหว
กูบอกว่าไม้หวายไม้หวาย
ไม่ไหว
มึงเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจครับ
ไปเอาไม้หวายมายาว
ได้ครับ
เหมือนทุกอย่าง เหมือนกันหมด
เอายาวมากยาวน้อยครับ
ๆประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
เออ
ได้ครับเดี๋ยวรีบไปเอาให้ครับ
ตูดไม่มีเลย
มีแต่เมตร20ได้ไหมครับ
มันยาวมึงก็ตัดเขาตัดสิ
ตัดเลยนะครับ
เออ
แล้วถ้าเกิดตัดแล้วเนี่ยมันเหลือเมตรเก้ายังได้ไหมครับเมตร มันต้องใช้เมตรหมอหลวงพ่อตัดไหวหนึ่งเมตรนะครับ
กี่เมตรนะกี่เมตรก็ไปเอามาเถอะ
เอามา
เออ
ครับ กี่อัน
ไปถามพ่อแม่ไหม ไปนะ
ครับเดี๋ยวพี่ไปเอาให้ครับ
เริ่มสว่างแน่วันนี้
ยิ้มใหญ่ไม่มาครับ เครื่องน้องแนทที่จะได้ตรงกลางมีปัญหาครับเครื่องร้อนครับ
เอ้า โอ้ ยไอ้พวกนี้ใครทำของตกไว้เนี่ยครับ แม่งเอ้ยสันดานจริงๆทำไว้แล้วก็ไม่เก็บไม่รับผิดชอบต้องให้กูมานั่งเก็บไอ้ห่า
โอ้โห
คุณท่านเอาอะไรนะครับ
ไม้หวายได้ที่หวาย เข้าใจยัง
เข้าใจครับเอาอะไรครับ
ไปด่าเขาดีจริง
มาครับ
ก็แต่ยากจริง
โอ้ยชีวิตกูเนี่ย เรียบร้อยไม่ต้องห่วง
ไม่ได้ครับ
เอามานี่
เอามาแล้ว
จะมาตีกูเหรอ
ไม่ไหว
ผมไปตรงกลางไม่ได้ครับผมแต่งตัวลิเกอยู่ครับ
แล้วมึงก็ไปจับบุญน้อยมายืน ไปจับบุญน้อย
จะไปนั่งฝ่าวงคนดูไม่ได้ครับทำได้แค่นี้ครับ
อะไรนะครับ
ไปจับบุญน้อย
กับข้าวที่ไหนน้อยครับ
กูให้ไปจับบุญน้อย
จับได้แล้วนะครับ
จับเลย
จับเลยนะครับ ไอ้หนูแอนอกมา
ไปแล้ว
จับตัวมา
จับตัว ขอโทษครับผมไม่ว่าจับนมมึง
แก่ขนาดอ่ะ
ขอโทษครับ
มึง
พยายามจะซูมเข้าซูมออกนะครับ พยายามจะหันกล้องตามศิลปินนะครับ
แม่ช่วย
ขนาดรุ่งฟ้าครับ
จ๋าโอ้ยต้องร้อง
ผมพยายามจะให้ทุกคนมีความสุขที่สุดนะครับ
ขนาดลูกอยู่ในท้องก็พูดอีกมือ
พยายามจะ หมุนภาพให้ได้เห็นอรรถรสนะครับ
ไม่มีอะไรครับโอ้แก่ขนาดนี้แล้วหลานเหลือไม่คิดนั่งตรงนี้ค่อยๆนั่ง นั่งค่อยๆนั่ง
เฮ้ย ให้เขายืน
เอายืนก็ได้ครับ
สารเลว
ยืน
มึงบอกให้กอดอกกอดอก
กอดอก
กอดมึงสอนดิ
กอดอย่างนี้อย่างนี้
ก็จะไม่เมื่อยหน่อยครับ
ไอ้ต้น
ครับ
เกรงใจยี่หวา
เอาหลายปียังไม่คอยครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ
ไป จัดการเอง
หลังเขา ให้ทีมาไหนอะลูก เนี่ยเห็นเส้นเลือดเลยเนี่ย
ไอ้ต้น
ใช่ไหมเดี๋ยวลุงไม่ได้ดู
ออกยังไงครับเนี่ย
แต่เวลาดนตรีร้องดังๆนะ
โดนอะไรครับเนี่ย
มันจะเจ็บมันจะแสบมันจะตียังไงก็ร้องออกมาดังๆระบายออกมาดีกว่าเราเก็บเอาไว้ข้างใน
ทำยังไงเอ่ย
เออ
รู้ไหมลูก ได้ครับ
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับทำไงครับ
ลงไว้
คนที่ขึ้นรบกวนลงหน่อยครับ
โดนไม้กู ไป
เนี่ยหูฟังเลย
กดลบ ชื่อใช่ไหมครับ
ไปครับตีสักทีครับ
กดลบชื่อ
ฉันจะตีเธอนะ จำไว้
แม่
ไม่ชี้ทางเลย โอ้ลูกเอ้ย มันเจ็บก็ไม่ต้องเลยมันอย่างนั้นนะลูกเราอย่างนี้ลุงก็หมดอารมณ์พอดี ลองให้มันเน้นๆนี่ ไอ้เขาจะได้สงแม่เขาจะได้สงสารเขาจะได้เอาตังค์มาให้
ใครเข้ามาครับ
เออ
โอ้โห
ลอง
กูจะตีนะ
เดี๋ยวลุงไปใกล้มัน โอ้ยไงลูก
กูตีนะ
ได้เหรอจ๊ะ
ขอเน้นๆครับ
เธอจำไว้
ที่จอเราครับ
โอ้
กดแล้วครับ
ยน้อยเด็กเวน บอกไว้ลูก
หลานทนเอาทนไว้ทนไว้ ท่านครับสงสารหลานครับตีทีหน่อยได้ไหม
ตียังไงก็ตีที
ใช่
ในจังหวะ
มึงเอาไม้นะมาดิอันเดียวกันเร็ว
เข้าใจตีมันน้อยเลยนะจ๊ะ
เธอยืนไหม
แม่ช่วยมันน้อยอดทนนะลูก
อดทนไว้เลยนะอดทนไว้
ตียังไง
ตี
พี่ต้องทำยังไงถึงออกได้อะ เนี่ยพี่ต้องทำยังไงออก ออกยังไง
ไม่ได้นี่รักนะแล้วก็ตีนานแล้ว เด็กมากเลย
พี่เป็นผู้จัด
ตีไปโดน
เด้งขึ้นมาเองอ่ะ
โอ้
พี่เป็นผู้จัดใช่ไหม
ย แขนนี่
นั่น
เอ้าหยุดทำไมนะ
คนเดียว
จะถึงฝั่งฝันลุงเลย
ไม่ได้
อีกทีอีกทีเจ็บไหม
โอเค
คุณน่ารัก
ขอโทษนะครับทุกคน
เจ็บไหมลูก
มาแล้วครับ
เจ็บไหม
โดนข้อจำกัดอะไรอะพี่ ไม่รู้ไง พี่ก็โดนสองรอบแล้ว
ลุงเป็นไรจ๊ะปวดเข่าเหรอเป็นไรจ๊ะ
อ๋อ ช่องหลักอะผมอะชอบโดนไม่รู้เป็นไรแต่ช่องรองผมไม่เคยโดนนะ
ไม่รู้อยู่ดีลุงก็ใจหายวูบแบบ
ไปเธอเรื่องมากเหรอฮะ
ปาก
พอแล้ว
เดี๋ยวไป คือตีหลานก็อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับหลานเด็กให้ลุงหอมหลานสักทีได้ไหม
ซูม
ขี้เหนียวเราก็ช่วยกัน
ซูมแล้วพยายามหมุนตาม
เดี๋ยวไป ทายาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทางลุงนะ เดี๋ยวลุงปั๊บพับปลาตะเพียนให้ดู แต่ตอนนี้มันน่าแรงเดี๋ยวเอาไปช่อนไปก่อน ตัวมันไม่ใหญ่ลูก
มันนี่ซ็อกเกอร์
เธอหยุดได้แล้วไปยืนดีๆ วันนี้ฉันสั่งสอนเธอ
โอ้ย
ได้
ยิ่งมองยิ่งขาวหลัง
ตอนที่หน้าทีหลังเธออย่าทำแบบนี้เธอจำไว้
น้อย
น้อย เฮ้ย ไม้หักเนี่ย
โอ้ปกติผีขนาดนั้นนะหักแล้วครับ
ไปไหม
ได้ครับ
มึงโกรธอะไรกู
จะเอาให้ครับสักครู่
โดนข้อจำกัดอีกแล้วครับ
เร็ว
ได้ครับ
เธอกล้าทำ วันนี้เธอเก็บไว้เป็นบทเรียน
น้อยโกรธแล้วจ้ะ
ไปเลย
ตีเลยค่ะคุณพี่
บุญนำ
บุญน้อย
น้อย
บุญน้อย โดนตีอย่าลืมเรียกชื่อลุงนะ เรียกชื่อลุงหน่อยท่านครับ ตีแล้วครับ
บุญน้อย เธอจำไว้นะวันนี้ฉันสั่งสอนเธอเธอจำไว้ ไอ้บ้า
ผ้าครับ
ทำอะไรเนี่ย
ผ้ามันเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวไอ้นั่นมันออกครับ
ไม่ได้เรื่อง
ครับ
อดทนเลยนะลูกให้เธอน้อยด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวแจ้ง
กลัวไปรูดตัว
ไม้หมดหรือยัง
เอาหมด
ไม้หมดหรือยัง
หาไม่ได้เลยสิ
ไปมา
ตีไปไปยับไปยับ ต่อไปใช้โซ่ใส่กุญแจมือฟาดด้วยนะ
เธอจำไว้ ไปไปไอ้เลย
เอาไม้ได้มันเจ็บไหม
โอ้ตีขนาดนี้มันก็เจ็บแล้วครับ
มันไม่เจ็บหรอก
มันจะไม่เจ็บได้ยังไง
มันไม่เจ็บ
มึงโดนเองไหม
มึงลองดูสิ
มึงท้าใคร
ท้ามึงแหละ
ได้มึงไปเดี๋ยวกูเอาไม้มาตีมึงเอง
ได้
แต่สัญญากู
ว่า
ห้ามร้องเรียกชื่อกูนะ
ไป
เปิดนะ
กูชินปาก
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เนี่ยกูจะตีจนกว่ามึงจะพูดว่าไอ้คนนั้นอยู่
เหรอ อ๋อ
เพื่อมึงจะหลุดปากพูดมา มึงอยากโดนใช่ไหม อยากกูยังตีเลย
ตีเลย
เออ
มึงฟาดเลยต้น
กูจะเอาให้ขีดแดงขึ้นไปทั้งลูกเอา มึงเอานะ
เออ
หนึ่งสอง
ไอ้ตั้ม
อะไร
มึงเอาไม้มาเนี่ย
ไม้หน้าหก
โอ้โห ไอ้สแกนใจกูมาได้ยังไง
เอ้าทำไม
อุ้ยเรียน
สมหน้ามึงอ่ะกูพี่มันใหญ่เกินไป
แหมเจอใหญ่กว่านี้มึงยังไม่บ่นไม่ร้องเลย
กูบอกให้
ตอนนี้มึงทำให้ร้องใหญ่เกินไปใหญ่หัว
มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
ไม่
ผมไปจับคนน้อยมาดิ
อะไรมันน้อย
เร็วๆดิวะ
ได้
มึงจ๋าคุณน้อยเจ็บแล้วจ้ะ
มันไม่เป็นไรเจ็บก็ทนเอาตอนแรกมันก็เจ็บต่อไปเดี๋ยวมันก็เพลินเพลินนั่นแหละ
ขยันสอนนะมึงเนี่ย
ยัง
ด่า
มึงจับไว้นะ
ดัดมาตามก่อน
อย่าให้เขาดิ้น
เข้าทางเลย
อย่าให้ดิ้นนะ
บุญน้อย วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอเธอจะได้จำ
โอ้ย
เธอจะได้จำที่
พอได้แล้ว
อย่าทำอย่าทำ
เอาเลย เอาเลย เพื่อน เล่นอะไรกัน
ผมไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฮะมึงเล่นอะไรกัน มึงด้วย
ไม่เกี่ยวกับผมครับ
ฟังตั้งนานแล้วมาเนี่ยมันด่ากูด้วยมันด่ากูไม่หยุดเลย มึงมันเป็นยังไงมึงเล่นอะไรกันมึงเล่นอะไรกัน
เล่นลิเกครับ
หลังขาวอย่างนี้ ร้องดังๆอย่างนี้พ่อมันสอนให้เล่นอย่างนี้เหรอ
ไอ้ลูกสอนค่ะ
ใครกระซิบ
พายกระซิบครับพายกระซิบ
ไม่เคย
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดไมค์เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดไมค์เป็นไงชอบ
ไม่ชอบ
ชอบเลยชอบชอบจังเลย
เล่นลิเกก็เป็นมุกมันมุกมันมุก
เวลามันโตปากไม่ได้สั่นครับปากไม่
มันเป็นมุก
พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกชอบนักหนาเลยมุกแบบนี้ชอบนักหนาเลยเล่นกันนักหนาเลย
บอกมึงแล้ว
ใครนำ
ไอ้เติ้ลไง
โอ้ยมุกจังไรผมคิดไม่ได้ครับ ผมแน่
มึงเนี่ย ตัวจังไรเลยกูอยู่ตรงนี้กูได้ยิน
เขาพูดแล้วแต่ว่าจริงๆผมได้เขาพูดแบบดูน้องสิดูน้องสิดูน้องสิที่เขาพูดครับ
ไม่ได้พูดเลย มึงไปฟังไลฟ์สดดูก็ได้
มีไลฟ์สดวันนี้ที่ไหนมา
ดีนะวันนี้ไม่มีไลฟ์สดเดี๋ยวมึงเล่นกันเนี่ย
ครับ
อะ
เวลามีก็เล่นกันแบบนี้นะครับ
มึงไม่ชอบจังเลยชอบจังเลยมุกเป็นชอบจังเลย
เดี๋ยวครับ
เอาไหม มึงชอบคนไหนมาเลยกูจะตีให้แล้วก็มาฟังที่ว่า
จริงปะเนี่ย
อ่ะเลือกมา
พูดจริงปะเนี่ย
ลูกเขามีหลายคนแล้วมึงเลือกมา
จะขายแล้ว
มึงให้ลูกกูร้องคนเดียวได้ไง
จะขายแล้ว
รักแล้วรักอีก
ไปไอ้หนูเดี๋ยวเวลาโทษศักยภาพแล้วไอ้ เนี่ยเหมือนกันอยากร้องเนี่ยวิ่งเลย
เนี่ยไอ้มุกทะลึ่งทะลึ่งแบบนี้อย่าไปเล่นกับมันมากไอ้เติ้ลนะ
ครับ
เวลาเล่นเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาเล่นกันแต่ไอ้เนี่ยเขาคิดจริง
อ้าวเขา
มึงเนี่ย
มีกันบ้างครับเล่นเกม
เนี่ยเวลากูตีเนี่ยเวลามึงตีเขาเนี่ยอะ
นี่แค่โอ้ยทีแรกนะ มึงว่างๆไปต่อข้อต่อเด็กเขานะ ไม่ได้เรื่องเลย นี่มันต้องอย่างนี้นี่โอ้ยคำแรกก็รู้เลยว่าเด็กขนาดไหน ขอสักสามทีครับ
มึงจะให้เขาลงมึงให้กูลงโทษสามที
สามทีครับ
ได้แล้วมึงยืนข้างๆแต่เวลามึงตีเขานะเขาเจ็บหรือเปล่าเลยเดี๋ยวดูเนี่ยเวลาลั่นลูกมึงจะเจ็บไหมดู
ได้ครับ โอ้ยโอ้หลังหลังเหลี่ยม เอ้ยไม่ได้หางเสียงด้วยไอ้หาเขาหยุดตีแล้วมีกระต่ายคนนะโอ้ยนี่ไงไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ดี เอาลองตัวนี้มั่งได้ไหมครับเนี่ย ลองตัวนี้ไหม
มึงไป
โอ้ยเหี้ยเขาไม่เอาหรือเปล่า นี่ไปลองไป คนนี้ดีกว่า เอา
ไม่ยังหรอ ตัวนี้เวลากูตีนะมันกลัวจริง
ไอ้พี่ต้องไปต้องถือเหล้าแล้วหนูให้ดีไหม ไม่ต้องนะ
อ่ะลองดูแล้วมึงคิดดูว่าลูกกูเนี่ยจะเจ็บไหม
ครับ ไอ้นี่มันก็เกือบจะครับมันก็เกือบจะเสียครับ
ร้องให้เจ็บสิ
ลอง
เออมันเจ็บ
ครับ
อ่ะลองดูใหม่นะ
โอ้ย ฟังทุกตัวเลย
มันซื่อมันซื่อ
นางของเราได้ทุกตัวเลยนี่ดีกว่าเก็บดีกว่า นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้ดาวแล้ว
อย่าเพิ่งไปคุยเขาตีก่อนไหม ยัง
ยัง ก็รู้ว่าตีแล้วไง
แม่รู้มากหายเพิ่งดิ
ก็รู้ว่าตีแล้ว เอา ลองดูนะ
โอ้ย โอ้ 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 ไอ้หนูอยู่บ้านโดนหัวซ้อมไหมลูก ร้องเสียขนาดนั้น
คนมันเยอะไงต้องร้องแบบนี้แหละถ้าอยู่ในห้องสองคนต้องร้องแบบนั้นลุงเติ้ล
จริงเหรอ โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ได้ กูก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ถ้ามึงบอกสองคนมันจะร้องจากมึง โอ้ย
แต่จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเอาใจจริงผมนะครับ ผมเนี่ยอยากฟังคุณลง
คุณพูดอะไร ฮะ
ฟังไม่มีอะไรครับ
นี่ตัวเด็ดเลยนะ
ฮะ
ตัว secret เลยแหละ ด้วย คุณอำนาจ โทษวาสนา
ไหนไหมครับมาพูดแล้วคืนมาเลยเห็นไหมล่ะ
คุณตีมันเถอะค่ะคุณอำนาจ ขอสักสามบับเถอะค่ะ
บอกแล้ว บอกแล้วคืนไม้เลยเป็นไง
ขอสักสามบับไล่เสียงหน่อย ได้ค่ะ
เธอจะทำอะไร
น้องขอชีวิต เอาสักหน่อยสิแม่ก็รออยู่ มือเนี่ย
ลิเกเราจังไรทุกตัวเลย
เธอจะทำอะไร
คุณอำนาจ คุณต้องโทษวาสนาแทนลูกเถอะค่ะ
นั่นไงเห็นไหมล่ะกูว่าแล้ว
งั้นก็ยืน
ยืนเหรอคะ
ยืน
สามปั๊บ รู้เรื่องโอ้ยให้กระเซาเลยเอาให้กระเซาเลยนะ
ตอนฉันตี
ยังไง
การแสดง
เธอห้ามร้องนะ
เออ
โอ้โห
เอาแค่กัดฟันก็พอ
ไอ้เนี่ยนักเรียนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เธอจะร้องฉันได้ยินนะ
อะไรเนี่ย
ฉันไม่สงสารเธอหรอก
อะไรเนี่ย
จำไว้
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
จำไว้
ไม่เจ็บ
ไม่ไหวติงเลย
กูสงสัยจะเล็ก
ไม่
อะไรไม้อะไร ไม้เล็ก อะไรวะ
ไอ้ ทำกับเพื่อนมึงอย่างนี้
โอ้โหแบบเสียงดังมาก อะไรวะ
วันนี้ฉันจะลงโทษเธอ
แจ็ค
เธอจะได้หลาบจำ
แจ็คดอสัน
ไปสั่งสอนลูกเธอ
ร้องร้องสิ
ว่าทีหน้าทีหลังอย่าทำแบบนี้
โอ๊ย
เธอจำไว้
เอาสิ ไอ้พาร้อง ไอ้พาร้อง
เมื่อกี้ท่านหยุดที่อะไรครับ พอแล้ว
ยินดีครับ
จะตลกกับเธอบ้างเหรอ ฮะ เธอจะได้รับฉัน
โอ๊ย
ทีนี้การเป็นเล่นลิเกไม่เหมือนเดิมเลย
จำไว้
โอ๊ย โอ๊ย
คุณน้อย ถ้าแม่มึงมีบุญแม่มึงก็รอดแต่ถ้าแม่มึงตายแล้วเอาไปตายนอกบ้านกูอย่ามาตายในบ้านกู
คุณอำนาจ ลงไปแล้ว